วันนี้น้องนิกกี้จะมาแกะกล่องสุ่มขนมโบราณนะคะ อะไรอันนั้นอะไรอะคะ อุ้ยอันนี้อะไรอะ อ๋ออันนี้เป็นแบบ jelly ฟันแบบเหมือน dracula ต่อไปนะน้องๆเราจะมารีวิวนี่ ยูปี้ มันเป็น jelly ฟันนะ jelly ฟันเหมือนแบบฟันของ dracula เราจะมาแกะดูมี 4 แบบนะ
ดูแกะออกมาที่แม่
มี4ห่อนะ นี่มันเป็นฟันแบบ dracula น้องๆเห็นปะ เนี่ย เป็นฟันแบบ dracula เดี๋ยวจะมาแกะดูกันก่อน น้องนิกกี้จะกินเป็นไหมเนี่ย นี่ออกมาแล้ว ว้าว นี่ไง
มีลูกตาจะสาวเลย
นี่ไง อุ้ย นี่
มีลูกตาจะสาวเลย
นี่ไง เป็นฟัน dracula เนี่ย เป็นเขี้ยว dracula เห็นป่ะ เดี๋ยวแม่ลองใส่ดิ มันใส่ยังไง ใส่อย่างนี้เหรอ นี่
คุณแม่มาใส่ อาออด กินมาได้อาออด กินมาได้อาออน
เฮ้ยงง
เอาออด คุณแม่กินมาได้อาออด
น่ากลัวไหม น่ากลัวปะ มันเละอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเละอ่ะ กินไปเลย
ต้องทำมือดูตาจะตาเลย มันน่ากลัวเลย กิน
แต่เมื่อกี้ใส่ไม่เป็นหรอกอันเนี้ย เนี่ยใส่ปะ นะ
ใส่ไม่ใส่
ลองแตะดูแปะปาก เนี่ย
ก็ไม่มาใส่
กี้มาดูดิ กี้มาดูเลย
คุณแม่
นิกกี้เดินในควันอย่างเงี้ย นี่ ดูน้องนิกกี้ น้องนิกกี้น้องนิกกี้กลัว มันไม่เห็นเหมือนตรงไหนเลย
NickyNan Channel